ครับสวัสดีสลมเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ สวัสดีนะครับพี่ๆนะครับทางช่อง YouTube นะครับได้หลายท่านนะครับ สวัสดีนะครับ วันนี้ก็จะเป็นของวันที่ สี่ นะครับอ่าเดือนมีนา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ สินค้ายามค่ำๆนะครับ ผมก็จะมาชมนะครับ พามาชม power นะครับอ่าขออภัยนะครับ mix นะครับ NPE นะครับ MX หนึ่งหกศูนย์สาม นะครับ ตัวนี้ก็มาพร้อม rack นะครับ มาพร้อม rack นะครับนี่ครับตัว rack นะครับ นี่ครับมาพร้อม rack นะครับ ก็เป็นอ่าหม้อแปลงอะแดปเตอร์นอกนะครับอ่าทำสไตล์เหมือน Soundcraft นะครับและก็ตัวนี้นะครับเกียรติดีแน่นอนนะครับเป็น NPE นะครับแท้นะครับ ตัวนี้ก็ขายในราคาอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ เอา สี่พันห้าร้อย บาทพอนะครับอ่าลูกค้าซื้อ rack ก็คุ้มแล้วนะครับอ่าลูกค้าไปทำ rack นะครับ ลูกค้าไปทำ rack เนี่ยอย่างน้อยมี สี่ห้า นะครับนี่ครับเฉพาะ rack มือสองก็อ่าประมาณ สามพัน นะครับตัวนี้นะครับอ่าตัวนี้ลูกค้าเพิ่มใส่อีก พันห้าร้อย นะครับได้ mix ไปทั้งตัวนะครับ ถือว่าโอเคนะครับ ให้ราคาย่อมเยานะครับ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ พร้อม rack นะครับ พร้อมใช้งานเลยนะครับ สิบหก Channel นะครับ ลูกค้าไปใช้งานได้เลยนะครับ ไม่ไม่ต้องซ่อมไม่ต้องอะไรไม่ต้องทำอะไรนะครับ ผมเช็คแล้วใช้งานปกตินะครับ แต่ก็มีรอยตรงนี้ก็ไม่มีผลต่อเสียงนะครับ เกรดอะไรนะครับ บอกไว้เลยนะครับ ดีแน่นอนนะครับ ดีกว่านะครับ ดีกว่าทั่วๆไปตอนนี้แต่ก่อนตอนนี้นะครับ มันก็จะเป็นเกรดอะไรนะครับ ใช้งานไกลก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับ แต่เกรดพวกที่ว่าทั่วไปนะครับ ก็ยังไม่สู้เท่านี้นะครับ บอกไว้เลยนะครับกิฟแน่นอนนะครับ ในเสียงนะครับ จัดจ้านแน่นอนนะครับ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ คุ้มราคาแน่นอนนะครับ เป็นอ่าหม้อแปลงอะแดปเตอร์นอกนะครับเนี่ยหม้อแปลงอะแดปเตอร์นอกนะครับ ตัวนี้ก็เบอร์โทรนะครับ เบอร์นี้เลยนะครับ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เก้า แปด เก้า สี่ ห้า นะครับ ชื่อเฟซผมก็ทักเข้ามาได้นะครับ ตัวนี้ก็ให้พร้อม rack นะครับ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ เอาพร้อม rack ไปเลยนะครับนี่ครับ rack นะครับ ปิดฝานะครับ มีหูยกนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ล็อกอะไรไปได้เลยนะครับ ลูกค้าก็ส่งก็ส่งให้ทั้ง rack ให้ลูกค้าไปเลยนะครับ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ โอ้ถือว่าคุ้มนะครับ สุดยอดนะครับ สุดจริง ๆ นะครับ ราคานี้นะครับ คงนะครับ คงอยู่ไม่ถึง สองสาม วันแน่นอนนะครับ ไปแน่นอนนะครับ ไม่รู้ว่าจะถึงอาทิตย์อ่าวันนี้หรือเปล่านะครับ ลองดูนะครับ ใครไวใครได้นะครับ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ ซื้อ rack ก็ ลูกค้าหาซื้อ rack นะครับ เดี๋ยวนี้ก็ สองพัน สามพัน แล้วนะครับ ตอนนี้ สี่พันห้าร้อย พร้อมเลยพร้อม mix พร้อมอะไรไปเลยนะครับ พร้อม rack พร้อมอะไรไปเลยนะครับ ถือว่าสุดคุ้มนะครับ คุ้มแน่นอนนะครับ ใช้งานปกตินะครับ อ่า ตัวนี้ก็ อ่า เป็น สิบหก Channel นะครับนะครับ เสียงดีนะครับ เสียงดีนะครับ ผมใช้งานปกตินะครับ ใช้งานปกติผมเช็คเรียบร้อยนะครับ ราคาอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ มาชมที่ร้านได้นะครับ เบอร์โทรติดต่อนะครับ ก็นี่ครับเบอร์นี้เลยนะครับ หรือจะเอา power ดอกลำโพงต่างๆ ตู้ลำโพงนะครับ ตามสภาพก็มาแลกตี turn กันได้นะครับ แล้วแต่ลูกค้านะครับ สะดวกนะครับ หรือจะส่งมา turn หรือจะซื้อสดไปก็แล้วแต่ลูกค้านะครับ ก็ลองให้ลูกค้านะครับทบทวนนะครับ ลองดูนะครับ มีแค่ตัวนี้ตัวเดียวนะครับ ถ้าตัวนี้ตัวใหญ่ก็จะมีอีกอยู่นะครับน่าจะต้องเช็คดูนะครับตัวนั้นตัวนี้นะครับ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ สี่พันห้าร้อย บาทสุดนะครับ สุดจริงๆนะครับคุ้มราคาแน่นอนนะครับมาชมได้นะครับเผื่อพี่ๆทุกท่านสนใจที่ร้านนะครับก็มาชมได้นะครับมาลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับว่า เป็นไงบ้างนะครับลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับ คุ้มราคาแน่นอนนะครับบอกไว้เลยว่าคุ้มนะครับ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับเสียงนะครับสะอาดแน่นอนนะครับลองดูนะครับหนึ่งกับสองนะครับ นะครับ เสียงเบสนะครับเสียงกลางนะครับจะไม่กัดหูนะครับ นะครับสามารถตัดเบสแล้วก็ตัดกลางได้นะครับอ่า นี่ครับ เกณฑ์ยังไม่ได้เร่งนะครับนี่ครับ ก็ยังศูนย์ ดี บี อยู่นะครับยังไม่ได้เร่งอะไรเลยนะครับเดิมๆนะครับ ใช้งานปกตินะครับทุก อ่า ทุกๆนะครับ ทุกๆสองอ่าสิบหก channel นะครับใช้งานทั้งหมดเลยนะครับลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ นะครับใช้งานปกตินะครับเนี่ยครับ นี่ครับใช้งานปกตินะครับ อ่าดูสามกับสี่นะครับหนึ่งกับสองใช้งานปกตินะครับดูสามกับสี่นะครับ มาลองนะครับสามสี่นะครับเหมือนกันนะครับหนึ่งสองเทสแล้วเมื่อกี้ลองสามสี่นะครับ นี่ครับใช้งานปกตินะครับ เสียงดีนะครับ ใสสะอาดนะครับลองฟังดีนะครับ ลูกค้ารับงานได้สบายเลยนะครับ เอาไปรับงานได้สบายเลยนะครับ ได้ เสียงดีนะครับเสียงดีนะครับใสสะอาดนะครับ อ่านะครับโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับราคา ฮะอยู่ในเงื่อนอะไรบ้าง ราคาแค่ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมแหลกเราไปเลยนะครับสนใจสอบถามเข้ามาได้นะครับที่ร้านนรัญศักดิ์นะครับอยู่คลองสามคลองหลวงปทุมธานีนะครับซื้อแหลกก็คุ้มแล้วนะครับหาซื้อแหลกก็ สองพันห้าร้อย นะครับคุ้มนะครับ ขายพร้อมแหลกนะครับ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับมาชมได้นะครับนี่ครับ ตัดใส่อย่างดีนะครับถือว่าสุดคุ้มนะครับ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับฝากพี่ๆทุกท่านนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผ่านปทุมธานีก็อย่าลืมแวะเข้ามาชมได้นะครับสินค้ามือหนึ่งมือสองนะครับมีให้บริการให้ลูกค้านะครับที่ ภาคกลางก็แวะเข้ามาชมได้นะครับเผื่อพี่ๆทุกท่านสนใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเดี๋ยวผมมีสินค้าอื่นก็จะมารีวิวให้นะครับทักเข้ามาได้นะครับบางทีนะครับสินค้าต่างๆนานาผมไม่ได้รีวิวนะครับก็โทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับหรือทักเข้ามาไลน์มาได้นะครับไลน์ผมเบอร์นี้นะครับทักเข้ามาได้นะครับก็ฝากพี่ๆทุกท่านนะครับก็ไว้เจอกันอีกคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ